ทีนี้มาเทคนิคเรื่องการสร้างจังหวะนะครับให้รู้สึกตัวแบบง่ายๆ แล้วก็เป็นลักษณะที่เรารู้แล้วทิ้ง รู้แล้วปล่อยไม่ต้องคอยประคับประคองไม่ต้องคอยตามรู้นะครับก็คือเรานั่งสร้างจังหวะก็นั่งสร้างไปโดยที่ไม่ต้อง ตามดูมือ นะฮะ ไม่ต้องตามดูอะไรเนี่ยทำแบบผ่อนคลายนะครับแล้วก็ใช้จังหวะที่ หายใจเข้าเนี่ยจนสุดแล้วก็ให้หยุดไว้นิดนึงนะฮะจังหวะนั้นอาจจะรู้สึกตัวได้นะครับ และจังหวะอื่นเราก็ปล่อยเลยจะคิดหรือจะรู้ หรือจะไม่รู้ หรือจะไม่คิดก็ช่างเลยนะฮะรู้ก็ช่างไม่รู้ก็ช่างแบบนี้แต่ผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็สร้างจังหวะไป เรียกว่า ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นเสร็จแล้วจังหวะที่หายใจเข้า หยุดนิดนึงแบบนี้ครับ อันนี้ปล่อยเลยครับ หยุดนิดนึงครับ จะไม่ต้องกั้นอย่างผมก็ได้นะครับก็คือให้จังหวะที่มันมีจังหวะอยู่นิดนึง ถ้าเราประสานไปกับลมหายใจด้วยมันก็จะได้เรื่องของอานาปานสติไปด้วยครับ เนี่ย ไม่ต้องตั้งใจจะทำอะไรครับ ปล่อยตามสบายแบบนี้เวลาจังหวะที่หยุดมันจะรู้ตัวได้เองนะครับ ฝากไว้อีกนะครับสำหรับเรื่องการสร้าง